เอาละครับ ก็สวัสดีชาวประมงทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ ผมจะมาบอกว่าตอนเนี้ยที่ฟาร์มที่ดีที่สุดสำหรับ อี พี กับเงินคือตรงไหน ซึ่งก่อนอื่นเลยถ้าทุกคนเป็นมือใหม่ก็คือเราจะมาเกิดก่อนนี้ใช่ไหมโอเคก็ให้นั่งเรือ จริงมือใหม่ก็ไปฟาร์มได้นะครับ อ่าเราเราให้ไปเกาะใหม่ ส่วนคนที่ไปเป็นอยู่แล้วก็กอคลิปไปได้ แต่ก่อนจะไปอ่ะผมมีอะไรจะบอกครับ
ร้าน Dzeed Shop มีบริการขายไก่ map Fisch เริ่มต้นที่ สามสิบเก้า บาท ไม่ว่าจะไก่เงินหรือไก่เบ็ดเราก็มี และยังมีบริการการกด game pass ราคาถูก เติม Robux แท้ โปรโมชั่นเพียบ ร้านมีการจดทะเบียนร้านค้า เพราะฉะนั้นปลอดภัยแน่นอน มีการแจกโค้ดเข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย
อ่าโอเคเราก็ไปเรื่อยๆเลยอย่างนี้ <laughs> จนกว่าจะถึงเกาะใหม่นะครับ อ่านี่พอถึงเกาะแล้ว อันนี้คือหน้าต่างหน้าเกาะนะ Forsaken Forsaken Shore อ่าก็มาตรงนี้ แล้วก็เดินขึ้นมาเลย จึบจึบเดินขึ้นไปแล้วก็เลี้ยวซ้าย ซึ่งมันจะเป็นที่ตกปลากัปตัน เดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันอ่านี่ครับปลากัปตันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ นี่คือสิ่งที่เราจะฟาร์มเงินแล้วก็ฟาร์ม อี พี นะ จากตัวนี้เลย ถ้าตกได้มันจะได้ตัวละ ห้าพันหกร้อย อี พี แล้วก็เงินคร่าวๆก็ สองพัน สามพัน ถ้าตัวธรรมดานะครับ ซึ่งผมก็ได้ฟาร์มมาเยอะมากเลย เดี๋ยวให้ดูครับ กับเอากัปตัน เนี่ยก็มีค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ฟาร์มไปเรื่อยๆ ทั้งหมดนี่น่าจะขายได้เป็นล้านอะตกไม่กี่ทีมันก็ได้ละอ่ะเดี๋ยว ผมจะลองตกให้ดู เบ็ดที่แนะนำให้ตกก็คือเบ็ดอ่า Trident ถ้าไม่มี Trident ก็ใช้ออโรราแทนก็ได้ ถ้าจะตกหาพวกเงิน อี พี ก็ ถ้าแนะนำให้ดีๆเลย อี พี กับเงินให้ใช้ Trident น่าจะดีสุดครับ เพราะมัน Trident buff Hasty อ่ะมันตกแบบแป๊บเดียวก็ได้ละ ถ้าตกเร็วเจอเร็วก็ได้ อี พี เร็ว แถมมันยังติด Atlantean ง่ายด้วย แต่ถ้าเน้นไปทางเงินก็ให้ใช้ออโรราดีกว่า แต่ อี พี ก็ได้เหมือนกันครับ แต่ถ้าเอาให้คุ้มค่าที่สุดก็ Trident ครับ มาเดี๋ยวเรามาลองตกกันดู ผมให้เลยไม่เกินสิบได้เจ็ดหนึ่งสี่ อ่ะห้ารอบได้ เห็นปะ ก็ จริงๆตอนแรกอ่ะเขา nerf มันแหละ แต่ nerf ไงมันก็ มันก็เกิดบ่อยอยู่ดี ผมคิดว่าส่วนตัว <laughs> คือมันเกิดบ่อยมากอะ mythic อันเนี้ย แล้วก็ตกตรงนี้จะไม่มีปลา regen นะ ส่วนมากจะได้พวก กล่องกล่องปลาอะไรพวกเนี้ย แล้วก็ปลาแร จะได้พวก อ่า มันจะมีปลาตัวนี้ ปลาต่างๆอ่ะ สองตัวนี้ไม่มี ตัวนี้ น่าจะสองตัวนี้ แล้วก็ปลาตัวนี้มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ที่ได้บ่อยๆนะ จากบ่อนี้ แต่ mythic ตกง่ายมาก เนี่ยห้ารอบผมได้แหละ ก็เดี๋ยวเราลองไปดูว่าราคามันเท่าไหร่ ถ้าเทียบกับระเบิดอะระเบิดลูกหนึ่งมันสี่พัน ซึ่งมันก็ โอกาสได้มันค่อนข้างยากแล้ว อ่ามา กัปตัน ผมไม่แน่ใจว่ามันซ้ำอันเก่าหรือเปล่า น่าจะ อ่ะเราลองเอาเวท หนึ่งจุดสอง แล้วกัน อันนี้คือเวทน้อยนะ หนึ่งจุดสอง ผมลองขายสักตัว พันเจ็ด อ่ะ อ่ะ ถ้าเราได้เวทสักสองแล้วกัน อันหนึ่ง อ่ะสอง เออ มีสองเลยว่ะ <laughs> นึกว่าจะไม่มี ก็สามพันละ ซึ่งห้ารอบได้สามพันบาท ทุกคนคิดว่าเยอะไหม อ่ะ แล้วถ้าสมมติเราตกเราติดแอตแลนเทียนอีก อ่ะ ลองดู มันจะคูณสามก็ห้าพันหกพันนะครับ แปดพัน แปดพัน ง่ายกว่าตกหมึกเยอะ ไม่มีแบบ ไอ้ progression อ่ะ เขาเรียกว่าไงอ่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของปลาหมึกอ่ะ ที่มันตกยากๆ มันจะนาน ไม่มีอันนั้น ก็คือ ตกง่าย ไม่ต้องมี resilience ก็ตกได้ แต่ แต่เฉพาะเบ็ดนี้นะ เพราะเบ็ดนี้มันมีแทงช่วย ก็ ถ้าจะใส่แฮตตี้ก็เบ็ดนี้เลย แต่ถ้าเป็นเบ็ดพวกออโรราแนะนำให้ใส่ resilience ดีกว่า เพราะมันตกยากอยู่ดี mythic มันวิ่งไวอ่ะ อืม ก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละครับ เดี๋ยวผมให้ดูคร่าวๆแล้วกันว่า เออถ้าเปิดออโรราแล้วตกมันจะแบบเวลไวสักแค่ไหน โอเค เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลย โอเคครับ ก็อย่างที่เห็นในคลิปนะครับ ว่ามัน เวลที่จะค่อนข้างไว ยิ่งถ้าเราใส่เบ็ดตกหนึ่งวิด้วย อย่างที่คลิปผมสอนน่ะ นั่นก็คือ อ่า ผมคิดว่าน่าจะไวสุดนะ แต่อันนี้ไม่แน่ใจ อาจจะมีวิธีที่ไวกว่านี้ก็ได้ โอเค สำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนครับ ไปแล้วครับ ขอคิงนั่นนึง แปดพัน ไม่ถึง อ่า บ๊ายบายครับ เอ้ยอีกสองตัวก็แปดพันละ เราไปตกอีกสองตัวกัน <laughs> จบช้านิดนึง เรามาดูแปดพัน กะจะมาขิงเล่นๆนะเนี่ย มันใกล้จะถึงแล้วไง เอาได้เฉย นี่น่าจะ น่าจะเป็นปลาทองเหมือนกันนะทุกคน แต่ผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้ตกได้บ่อยหรือเปล่า ถ้าให้ดีก็ไปตกในบ่อดีกว่า เพราะปลามันอาจจะได้ปลาตัวอื่นด้วย ปลาในบ่อมันมีค่อนข้างน้อย มันน่าจะมีโอกาสตกได้เยอะกว่า เอ้า มาน้ำ โอเค ก็ลืมที่ผมพูดไปซะ แปดพัน ลบห้าสิบด้วย อ๋อ ไอปลาตัวนี้ ไอปลาแรที่มันได้ยากกว่ามิติกนี่เอง แป๊บนึงนะ เนี่ยไทเดนโหดมากเลยทุกคน แทง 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 แทงบ่อยป่ะ เรียบร้อย เกิดอะไรขึ้นไหม เอาเดินได้ด้วย อ่ะ ก็ไม่เกิดอะไรขึ้นก็ไม่เป็นไร <laughs> ก็ ผมหลอกทุกคนมาดูผมตกปลาเล่นละ โอเค ไม่เป็นไรครับ ก็ วันนี้ครับไปแล้วครับ บ๊ายบาย มาน้อย เพิ่งซื้อมาด้วย ไปละ